สวัสดีค่ะ เราก็มาต่อกันคลิปที่ 5 นะคะ โคตรมาราธอนเลยนะ อิ่มก็พูดไปได้สักประมาณชั่วโมง 20 เหนื่อยนะ บอกได้เลยเหนื่อยนะคะ เพราะว่ามันใช้แบบพลังงานแล้วก็ลมปราณเราพูดออกมาตลอดนะคะขออนุญาตจิบน้ำนิดนึงนะคะ เปิดคลิปมาก็จิบน้ำเลย โอเคค่ะ เข้าเรื่องต่อนะคะ อิ่มก็ทาแป้งหน่อยแล้วหน้ามันเลยนะคะ พูดมาชั่วโมงครึ่งก็หน้ามันเลยค่ะ ก่อนจะเข้าคลิปก็เช่นเดิมนะคะ ก็คือมีการแจ้งเตือนนะคะสำหรับคนที่ ต้องระมัดระวังนะคะ มิจฉาชีพนะคะ เรียกรับเก็บเงินเกี่ยวกับเรื่อง Twin Flame นะคะ 2นะคะ คนที่ พูดถึงมิจฉาชีพก่อนที่อิ่มพูดถึงเพราะว่าอะไร เพราะมันคือพวกไม่มี twin แล้วบอกแอบอ้างว่าตัวเองมี twin เห็นเยอะเลยนะคะ โดยเฉพาะคนที่อิ่มด่าบ่อยๆ ในไลน์อิ่มนะคะ ระมัดระวัง ช่องนี้ด้วยนะ นั่นแหละ ข้อที่2นะคะ มีคนที่ไม่ได้มี Twin Flame แต่ว่าเขาก็ คล้ายกับอะไรอะเอาข้อมูลมาแต่มันดันเป็นข้อมูลเท็จไง แล้วไปเรียกเก็บเงินไง มันก็ทำให้พวกที่มี twin เนี่ยเริ่มสับสน เข้าใจไหม แล้วก็จะไม่รู้ว่ากูมีหรือไม่มี twin ส่วนข้อที่3นะคะ ก็คือมันมีคน โค้ชชิ่งแม่นยำอยู่จริงนั่นแหละ แต่คุณก็ต้องดูให้เขาเป็นที่ไกด์ให้เขาเป็นคนที่ไกด์ให้คุณเฉยๆก็พอนะคะ การจะเสียเงินให้คนเหล่านี้มันไม่มีปัญหา เพราะเขา ศึกษาด้านนี้แล้วเขาก็มี Twin Flame จริงนะคะ เขาสามารถไกด์ได้ แล้วเขาก็ต้องทำมาหาเลี้ยงชีพเขา นะ มันก็เป็นเรื่องปากท้องเขาเราไม่มีปัญหานะ แต่ว่าอย่างไรก็ตามต้องใช้วิจารณญาณ เพราะว่า เรื่อง Twin Flame เนี่ยมันเป็นภารกิจแต่ละคู่มันไม่เหมือนกัน คู่ twin ไม่เหมือนกันคำว่าคู่ในที่นี้คือคู่หยินหยางนะ ไม่ได้หมายถึงว่าคู่แบบว่าแตกออกมาแค่สองตัวนะ twin บางทีไม่ได้มีแค่2นะคะ ไม่ได้ มาแค่2นะ บางทีมาเยอะแยะมากมายก็มีนะคะ แล้วแต่ว่าคุณมาทำภารกิจอะไร แต่ส่วนมากก็คือส่วนใหญ่แล้วมันก็จะมี1ต่อ1ก็คือมีแค่2ส่วนใหญ่นะ ซึ่งมันไม่ใช่อิ่มไง โอเคนะคะ เข้าต่ออ่ะ ใช้วิจารณญาณก็แล้วกันนะคะ มองสิ่งที่อิ่มเล่าให้ฟังให้มองเป็นเรื่องของการเสนอแนวคิดทางปรัชญานะคะ ซึ่งไม่ได้มีการประจักษ์ต่อสายตาชาวโลกเกิน 70% ของ 8,000 ล้านคน ไม่ได้มีเทคโนโลยีและวิทยาศาสตร์นะคะ รองรับตรงนี้ ผู้หญิงเรานะคะ หมายถึงร่างกายผู้หญิงเนี่ย มันถูกทำให้กดขี่นะคะ โดยเฉพาะทางเรื่องเพศเนี่ย เมื่อเกิดการ อิ่มจะเล่าให้ฟังว่าเมื่อเกิดการไอ้ Chaser Runner แล้วก็มีการต่อสู้ระหว่างอิ่มกับ twin ในทางด้านพลังงานความคิดเนี่ยนะ ฟัดกันเนี่ย เรื่องเซ็กเรื่องกามอารมณ์เรื่องสังคมชายเป็นใหญ่หรืออะไรเงี้ยอิ่มก็ ภารกิจร่วมก็เกิดขึ้นเลย ซึ่ง อิ่มก็เลยว่าการ Chaser Runner มันไม่ใช่เรื่องที่คุณจะต้องมาซีเรียสอะไรมากก็คือการทะเลาะกัน ของ twin ก็เป็นปกติธรรมดาเพราะตราบใดที่ยังอาศัยร่างมนุษย์อยู่ไงแต่คุณก็ต้องเข้าใจว่ามนุษย์คนอื่นทะเลาะกันหนักกว่า twin เพราะว่ามันทะเลาะกันมันก็ไม่ได้รักกันเข้าใจไหมเนื่องจากว่าการทะเลาะกันของ twin มันเป็นการทะเลาะกันทางด้านความคิดและร่างกายความคิดทางพลังงานทางด้านความคิดจิตใจร่างกายเฉยแต่ว่าถ้าพูดถึงว่าใน soul หรือใน spiritual ในจิตเนี่ยมันรักกันเพราะว่ามันคือจิตวิญญาณเดียวกัน ตราบใดที่มันยังลิงก์กับ higher self นะ มันพอดีว่าการ Chaser Runner คุณก็เห็นที่ผ่านมาเนาะว่าเกิด ภารกิจร่วมขึ้นมาทันทีก็คืออิ่มก็มี ความคิดทางด้านปรัชญาแล้วอิ่มก็เขียนงานของอิ่มขึ้นมาเกี่ยวกับเรื่องเงี่ยนไม่เงี่ยนทำไมผู้หญิงจะต้องเงี่ยนไม่ดีเงี่ยนไม่ได้ใช่ไหม ขออนุญาตใช้ศัพท์ภาษาชาวบ้านซึ่งบางคนอาจจะมองว่าหยาบนะ มันก็ไวเบรต มนุษย์จำนวนมากเพราะเขาก็จะเกิดการตั้งคำถามขึ้นมาไง ว่า ทำไมผู้หญิงถูก ห้ามพูดเรื่องเพศเรื่องเซ็กในขณะที่ผู้ชายพูดได้ แถมไม่พอผู้ชายบางทีพูดในที่สาธารณะได้แบบ ทุกคนมองเป็นเรื่องตลกขบขันแต่พอผู้หญิงพูดเรื่องตรงไปตรงมาในที่สาธารณะกลับกลายเป็นโดน ถูกประณามถูกส่งพลังงานลบ ถูกอาฆาตมาตร้าย <laughs> จะถูกฆ่าไหมถ้าเป็นบางประเทศโดนปาหินมันเข้าใจไหม นะจริงๆเรื่อง ปาหินเนี่ยอิ่มพูดเล่นกันตั้งแต่อิ่มเล่น Facebook มาตั้งแต่ปี 2010 2011 คนก็เอาไปเล่นตามนะเรื่องปาหินเนี่ยนะ นั่นแหละค่ะ แต่ว่าถ้าปาอันนี้เราพูดในเชิงมุกตลกนะแต่พูดในด้านความเป็นจริงอ่ะมันคือความเจ็บปวดนะคะโดนปาหิน จนบาดเจ็บสาหัสแล้วไม่ตายหรือจนโดนปาหินจนตายเนี่ยมันก็คือเห็นไหมว่ามันเป็นสังคมชายเป็นใหญ่ขนาดไหนเนี่ยแหละ เราถึงต้องมาล้าง พลังงานโลกเก่าเพื่อสร้างโลกใหม่ เพราะว่าไกอา 5D ก็คือรักไร้เงื่อนไข Unity ปองดอง ไม่แบ่งแยก นะคะมีความเท่าเทียม คำว่าความเท่าเทียมอะถ้าตอนนี้คุณยังมีความคิดแบบ เป็นผู้หญิงที่ชอบที่จะถูกกระทำเป็นเหยื่อ คุณก็คือพวกมิติโลกที่3เข้าใจไหม ใครที่สอนเรื่อง Twin Flame แล้วก็ยังมาบอกว่า ตัวเองเป็นผู้หญิงนะแล้วให้ผู้ชายมาข่มอะไรเงี้ยนะแล้วก็ต้องอยู่ในกรอบในกฎของโลกมิติที่3เนี่ยนะแล้วก็เอาคำว่าความดีมาสรรเสริญเยินยอในตัวเองว่าเพราะว่าฉันเป็นคนดีคนซื่อสัตย์มึงคือ twin ปลอมนั่นแหละมึงสร้างมึง fake นะคะแล้วไปเก็บเงินเขาพวกไปเก็บเงินเขาเนี่ยคือมิจฉาชีพ18มงกุฎเลยการเรียกรับผลประโยชน์เนี่ยนะ อิ่มทำการ coaching อิ่มจะไม่เรียกรับผลประโยชน์ใดๆนะคะทุกการ coaching คือวิทยาทานและทำให้ฟรีนะคะใครจะนำไปใช้สอนคนอื่นต่อฟรีหรือจะไปเก็บเงินอิ่มไม่มีปัญหาแต่อย่ามามีปัญหากับอิ่มแค่นั้นเองนะคะ เห็นไหมว่ามนุษย์ผู้หญิงเนี่ย ถูกทำให้ต่ำมาขนาดไหน ทุกวันนี้อะผู้หญิงอะ ที่สามารถที่จะมีปากมีเสียงได้ในสังคมอะมันเห็นกันได้แค่กี่ตัวกี่ตน ใช่ไหมเนี่ยแหละพวกเรามาเพื่อทำหน้าที่นี้เลยความเท่าเทียมนะคะเท่าเทียมทางเพศก่อนเลย เราต้องมองว่าไอเนี่ยมันเป็นแค่ร่างกายกายวิภาค คุณอาจจะเป็นตุ๊ดกระเทยทอมดี้เกย์เป็นไบเป็น queer เป็น LGBTQ เป็น ผู้หญิงเป็นผู้ชายอะไรก็ตามมันก็เป็นแค่ ร่างนะคะ ข้างในของแท้คือ spiritual คือ soul หรือจิตวิญญาณเรานี่เองนะคะเราต้องมองตรงนี้นะคะ ดังนั้นในณปัจจุบันนี้อิ่มก็ยังมีการงัดกับ twin บางคนใน7คนนั้นอยู่คือเป็นการงัดพลังงานทางด้านความคิดนะคะแต่ในเรื่องของการใช้ชีวิตเราก็ยังใช้ชีวิตก็คือเขาก็ทำงานของเขาใช่ไหมเขาก็ต้องมีภารกิจเดี่ยวของเขามีภารกิจร่วมระหว่างเขากับเรา อิ่มก็มีงานของอิ่มอิ่มก็มีภารกิจของอิ่มนะคะอิ่มบางส่วนก็ยังเป็นภารกิจร่วมกันซึ่งการ Chaser Runner บางครั้งก็เกิดภารกิจร่วมขึ้นมาได้ซึ่งไม่เป็นไรไม่มีปัญหา เพราะว่า twin มันมานะคะ ใครสอนเรื่อง twin flame อยู่ต่างมิติให้ตัดทิ้งไปได้เลยแปลว่ามันมั่วนะคะมันมั่วมันไม่มี twin flame นะคะ twin flame มามันต้องอยู่มิติเดียวกันเพราะว่า มันมาต้องมาทำภารกิจร่วมในมิติเดียวกันนะคะถ้าหากว่าไม่ได้อยู่ในมิติเดียวกัน ไม่ได้ไม่มีนะไม่มี twin flame ในรูปแบบนั้น ต่อให้ว่าสมมุติว่าอยู่ลงมาอีก matrix หนึ่ง ก็ต้องอยู่ใน matrix เดียวกัน matrix ก็คือมิติเข้าใจไหม อาจจะไม่ใช่แบบเป็นร่างมนุษย์อย่างเรา แต่ก็ต้องอยู่ในมิติเดียวกัน เข้าใจไหมสมมุติว่าอย่างมาเป็นลักษณะ อวตารมาเป็นเทพเจ้า แต่จะอวตารมาในลักษณะเป็น twin flame ก็มีนะคะแต่เขาก็อาจจะมาเป็นพี่น้องกันหรือพ่อแม่หรืออาจจะเป็นคู่รักอะไรเงี้ยแล้วแต่มันมีได้หลากหลายแต่มันยังไงมันต้องอยู่ใน matrix หรือมิติเดียวกันเข้าใจไหม ถ้าอยู่ต่างมิติใครสอนว่า twin flame ต่างมิติคือมันมั่วมันโค้ดมั่วมันมั่วมากๆนะคะเพราะว่าปกติ higher self เราเนี่ยถ้ามันจะอวตารมาอยู่คนละมิติมันอวตารมาเป็นตัวตัวของมันอยู่แล้วเพราะมันก็ทำหน้าตอนนี้มันก็ทำหน้าที่อยู่หลากมิติอยู่แล้วสำหรับคนที่ รู้ทางด้านจิตวิญญาณเนาะคนที่สายจิตวิญญาณรู้เรื่องของ Higher Self อยู่หลักมิติเนี่ยรู้ดีอยู่แล้วใช่ไหมอยู่ในหลายๆ dimension หรืออะไรเงี้ยอยู่ในหลายๆ matrix มิติแบบ matrix มิติแบบ dimension อะไรเงี้ย ซึ่งอิมก็เคยพูดถึงเรื่องของควอนตัมไปแล้วเมื่อเทียบกับ เรื่องของ ฝั่งของ Higher Self หรือการอวตารก็คือเป็นในลักษณะของ Quantum Superposition ซึ่งอิมเป็นคนคิดขึ้นมาเอง โดยการดาวน์โหลดข้อมูลจาก Higher Self ดังนั้นใครไปได้ข้อมูลนี้จากที่อื่นก็คือมันมาก๊อปอิ่มนั่นเองนะคะ ซึ่งอิ่มบอกเสมอว่าการก๊อปอิ่มไม่มีปัญหาหรอกนะคะ ก็คืออย่ามามีปัญหากับอิ่มหรืออย่าไปเป็นมิจฉาชีพไปหลอกลวงคนอื่นนะคะ ว่าตัวเองคิดเองแล้วไปเก็บเรียกรับเก็บเงินอะไรอย่างนี้นะ อ่ะก็คือตอนเนี้ยก็การดำเนิน ไปก็ยังมีอยู่ระหว่าง twin นะคะ ทุกคนก็ต้องดำเนินเพราะยังอยู่ในร่างกายมนุษย์เนาะยัง alive กันอยู่ก็คือยังไม่ตายกันอยู่ไงใช่ไหมตอนนี้เรายังมีตัวตนอาศัยร่างมนุษย์อยู่สำหรับคนที่มี twin เหมือนอิ่มทุกๆคนนะคะก็จะเข้าใจตรงจุดนี้ดีว่ามันก็ยังต้องดำเนินไปอ่ะซึ่งการที่จะเกิดการ chaser runner หรือการทะเลาะตบตีกันมันก็เป็นลักษณะปกติเนื่องจากว่ายังมาใช้ร่าง ขอแค่อย่าลืมว่าต้อง link soul link higher self ไว้ ตราบใดที่ยัง link higher self ได้ก็คือ สมมุติตายออกจากร่างนี้ไปก็ยังได้กลับคืนสู่ higher self ตัวเองไง เพราะว่าไม่อย่างนั้นก็คือ higher self เราก็จะสูญเสียพลังงานเลยสำหรับคนที่ตัดขาดจาก higher self ใช่ไหม อย่างเช่นยกตัวอย่าง twin อิ่ม7คนนั้นที่เป็นพลังงานหยินผู้หญิงที่ไปแบ่งใช้ร่างผู้ชาย7เนี่ยนะ ถ้าหากว่ามีคนใดคนหนึ่งนะคะ ตัดขาดการเชื่อมต่อกับ higher self ก็คือเขาไปเชื่อในร่างกายว่าเขาเป็นผู้ชาย เขาไปเชื่อในสิ่งที่เขาเห็นว่าเนี่ย ตอนเนี้ยเขาคือความจริงข้างนอกคือความจริง เมื่อไหร่ก็ตาม ตัดก็คือตัดไปเลย นะคะ แล้วจากนั้นอะสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือ higher self เรานะคะ อาจจะทำภารกิจนะคะ ตามที่ pattern destiny ถูกเขียนในระดับ dimension ก็จริง แต่เขาจะสูญเสียพลังงานส่วนของตรงนี้ไป เพราะว่าพลังงานส่วนของตรงนี้เขา เลือกมี free will ในระดับจิตไงที่จะเลือกตัดขาดเอง เพราะเขาไปเชื่อสิ่งที่เขาเห็นภายนอก เขาไม่ได้เชื่อสิ่งที่เขาเห็นอยู่ภายใน สิ่งที่จะเกิดขึ้นต่อไปก็คือการเกิดใหม่ในภพชาติต่อไป เขาจะอยู่แค่พลังงานในระดับของ เท่านั้นอะพลังงานในระดับที่เขาตัดออกอะพลังงานมนุษย์ เขาอยู่ในร่างมนุษย์ใช่ไหมก็เป็นพลังงานในระดับมนุษย์ 3D เขาก็อาจจะต้องไปตายเกิดวนไปใน matrix ของโลกเก่า 3D เข้าใจไหมคะ ซึ่ง matrix ในโลกเก่า 3D ก็มีอยู่หลาย multiverse นะแล้วก็ไม่ใช่แค่ดาวโลกนะคะที่จะมีแค่ 3D ก็ดาวอื่นบางดาวที่มันยังไม่มีอารยธรรมมันเป็น 3D มันก็มีก็แล้วแต่กำลังของจิตจะพาไปนะคะ ซึ่งกำลังของจิตอ่ะมันก็เลือกตามกำลังของมันเกิดนั่นแหละ คือมันถูกเขียนก็จริงนะคะทุกอย่างมันถูกเขียนมาก็จริงแต่มันต้องมีการ ดูต้องดูพลังงานเราด้วยว่า พลังงานเราไปสอดคล้องกับการถูกเขียนมาไหม คุณเข้าใจไหมว่าในโลกมิติเก่า 3D อ่ะไม่ว่าจะดาวดวงไหนก็ตามนะคะในทุกๆ multiverse เนี่ย ไม่ใช่แค่ดาวโลกที่จะเป็นแค่ 3D มันมีดาวอื่นมี 3D ลงไปนะ มันถูกเขียนมาแหละเพราะมันมีกฎของมันอยู่เขาเรียกว่ากฎแห่งกรรมภาษาศาสนาเรียกกฎแห่งกรรมมันมีกฎของมันอยู่มันถูกเขียนโดยที่พวกเอเลี่ยนระดับ 9D นะ Dimension ที่ 9 มันมีทีมงานพวกนี้เขียนไว้อยู่เขียนไว้เพราะมันเป็นโปรแกรมอยู่แล้ว หน้าที่ของจิตก็คือมีหน้าที่เล่นเล่นไปตามนั้นตามกำลังของจิต อิมใช้คำว่าเล่นเพื่อให้มันฟังดูง่ายเพราะว่าจริงๆแล้วจากซอสเราลงมามันก็คือการเล่นมาก่อนเนี่ยแต่ทีเนี้ยเล่นไปเล่นมามันเริ่มจริงจัง <laughs> มันเริ่มเครียดมันเริ่มไม่สนุกไม่ม่วนเลยบางคนอ่ะก็นะแต่เราก็ยังใช้คำว่าเล่นอยู่อะ ในลักษณะ เรียกว่าการใช้งานแล้วกันตราบใดที่ยังไม่ได้กลับเข้าคืนสู่ซอสเนี่ยนะหรือนิพพานที่แท้เนี่ยนะ มันก็ตามกำลังของมันไปนะคะ สมมติว่าตายสมมติว่า1ใน7เนี่ยตายไปแต่มี1ใน7นี้ ไม่ลิงก์ higher self ไม่ลิงก์ soul แต่ดันไปเชื่อว่าสิ่งที่ตัวเองเห็นข้างนอกภายนอกคือความจริงสิ่งที่ฉันประสบพบเจอโอ้ฉันแบบอลังการงานสร้างในชาตินี้อะไรเงี้ยคือความจริงเนี่ย มันก็จะไปคิดว่ามันคือมนุษย์ไปเลยทีเนี้ยพอมันตายซึ่งการตายมันเกิดขึ้นได้เสมอคุณเข้าใจไหม เพราะเราก็ยังไม่เห็น เราก็ไม่ได้เห็น pattern destiny หรือถ้าเราเห็นชะตากรรม pattern destiny เราแล้วเราจะทำอะไรได้ใช่ไหมก็เขียนมาให้ตายณวันนั้นแล้วกูก็ต้องตายไง พอตายไปเสร็จแล้วตายกระทันหันว่างั้นเถอะแต่มันเป็นกระทันหันที่แม่งเสือก หมกมุ่นอยู่กับการเชื่อมั่นว่าอันเนี้ย ที่กูเป็นตอนเนี้ยอยู่ในร่างเนี้ยคือความจริงละอะไรเงี้ยไม่เชื่อ soul ไม่เชื่อ spiritual ไม่เชื่อจิตวิญญาณดั้งเดิมตัวเอง มันก็แบ่งพลังงานตัดขาดออกมาทันทีเลย แล้วพลังงานแค่นั้นอ่ะก็จะไปสอดคล้องก็คือ กับ pattern destiny ต่อไปซึ่งแน่นอนมันก็เลือกได้แต่ว่ามันก็เลือกได้แค่ระดับพลังงานของมันเข้าใจไหม สมมุติว่าอ่ะ pattern destiny ที่ถูกเขียนในชาติหน้ามันอาจจะเขียนมาสารพัดเลยตัวมันก็ต้อง ตัวมันมีพลังงานอยู่แค่เนี้ย ใช่ไหมสมมุติตัวมันได้มีพลังงานในระดับnumber one number 1 1เลข1อ่ะเลข1 ไอ้ pattern destiny ที่เขียนไว้ในระดับพลังงานที่2มันก็ไปไม่ได้ มันก็จะเลือกได้แค่ ระดับพลังงานที่1เหมือนกัน เขาถึงได้บอกว่ามันไปเป็นไปตามกำลังของจิต ภาษาธรรมะเรียกว่าตามบารมีนะคะ ตามบารมีของจิตนั่นเองนะ ก็เนี่ยแหละ อิ่มถึงได้บอกกับฝั่ง1ใน 7คนนี้เสมอว่าให้ link soul ไว้ตลอด แต่ว่ามันไม่ค่อยจะมีปัญหาตรงที่ว่าตราบใดที่มันยังมี Chaser Runner เนี่ยแหละ มันจะทำให้เขาดึง คือเราอ่ะจะดึงดูดเขา พอเราดึงดูดเขา เขาก็จะเหมือนแม่เหล็กอ่ะ เขาก็จะไม่ไปไหน ทีเนี้ยมันเป็นกลไกอย่างหนึ่งที่higher self เราอะ higher self เราใช้ตรงนี้แหละ มันเป็นกลไกต้องดึงกันไว้ เข้าใจไหม เนื่องจากว่ามันขั้วคนละขั้วเนาะ มันเป็นขั้วตรงข้ามกัน นะคะ ขั้วบวกขั้วลบ เป็นลักษณะของแม่เหล็ก มันทำให้ ในเมื่อถ้าฝั่งปัญญา ปกติฝั่งปัญญาเขาลิงก์ higher self อยู่แล้วนะคะ ฝั่งปัญญา ทีนี้มันจะทำให้ฝั่ง feminine คือฝั่งศิลปะวิทยาการเนี่ย เขาก็จะยังอยู่กับเรา ต่อให้เขายังไม่แบบว่า link higher self ของเขาเต็มที่แบบ เห็นแบบ consciousness เห็นภาพกระจ่างใสแบบที่Divine Masculine เห็นนะ แต่เขาก็ยังมารักมาหลงไหลอีนี่อยู่ไง อีนี่อยู่ เขาก็จะไม่รู้หรอกว่ามันเป็นกลไกหรือไม่เป็นกลไกหาอะไร แต่ก็คือกูรู้แค่ว่ากูรักอีนี่ พอมันรู้ว่ามันรักอีนี่อยู่อะพอมันสมมุติมันตายหรืออะไรเงี้ย มันก็ยังได้กลับ soul เข้าใจไหม <laughs> มันก็ยังได้กลับ soul ดั้งเดิมคือกับ higher self เพราะว่าไอตัว soul มันยังลิงก์กับเราอยู่ แต่เมื่อไหร่ก็ตามที่มันตัดขาดมันแบบว่าเชื่อมั่นมากว่าสิ่งที่กูเห็นข้างหน้าข้างนอกเนี่ย คือความจริงแล้วกูก็จะไม่เอาแม้กระทั่งอี masculine และ higher self กูก็ไม่เอาละนั่นแหละ มึงก็ไปเป็นระดับพลังงาน dimension ต่ำไป ตามพลังงานที่มึงเป็นอยู่ณตอนนั้นอะไรอย่างเงี้ยเนี่ยแหละ มันเลยเป็นกลไกไงซึ่งถามว่าทำไมพวกที่ไม่มี Chaser Runner ก็เพราะอย่างนี้เพราะว่า พวกไม่มี Chaser Runner ก็คือ1 Divine Masculine อะรัก Divine Feminine อยู่แล้ว มันก็จะสงบสงบเหมือนสภาวะนิพพานเป็นหยินหยางแท้แล้วไง เพราะเรื่องนี้มันเป็นเรื่องของ soul นะคะเป็นเรื่องของความคิดจิตใจไม่ใช่เรื่องของกายวิภาค เพราะกายวิภาคเนี่ย เราจะไม่รู้เลยว่า pattern destiny หรือชะตากรรมเราหรือบางคนเรียกว่า soul plan เนี่ยมันเขียนว่ายังไงนะหรือต่อให้เรารู้แล้วเราจะทำอะไรกับมันใช่ไหม มันไม่มีประโยชน์ ประโยชน์ก็คือมาดูภายในจิตของเรา ฝั่งที่ไม่มี Chaser Runner นะคะหนึ่งก็คือ Divine Masculine รัก Divine Feminine อยู่ Divine Feminine อยู่แล้วนะคะกับสอง Divine Feminine เนี่ยแม่งโคตรลิงก์เลยลิงก์กับ Higher Self แบบเต็มๆแบบลิงก์โคตรเลยอะไรเงี้ยแบบอย่างเช่น ยกตัวอย่าง อีกจิตหนึ่งของอิมไง ที่อิมบอกว่าอิมกับเขาไม่มี Chaser Runner เขาลิงก์ Higher Self แบบว่าเต็มที่เลยเขากับ Higher Self นี่แทบจะเป็นหนึ่งเดียวกันอะไรเงี้ยแต่เรามีส่วนมาช่วยเขาพอเขาตื่นรู้ในระดับ ของ Twin Flame อีกเนี่ยเหมือนเรามากระตุ้นช่วยให้เขาลิงก์ขึ้นว่า นี่นะ ฉันคือใคร อย่างชัดเจนแจ่มใสขึ้นเข้าใจไหมมันคือการที่เห็น consciousness แจ่มใสขึ้น เดี๋ยวแป๊บนึงขอจิบน้ำ โอเคค่ะจริงๆมีที่อิ่มอยากจะพูดหลายอย่างแต่ว่าอิ่มก็ลืมด้วยเพราะอิ่มไม่ได้จดไงมันเป็นการด้นสดนะคะเพียงแต่ว่าไม่ได้ตัดไม่ได้ทำคลิปในลักษณะเป็นไลฟ์สดเฉยๆนะคะ อิ่มก็จะพูดถึงเรื่องของสัญญาณ Twin Flame นะคะ สัญญาณ Twin Flame นะคะเห็นชัดเจนก็คือเลข Angel Number นะคะ เลข Angel Number เนี่ยรู้ไหมว่าเมื่อประมาณปี 2010 2011 เนี่ยอิ่มดัน เรียกว่าอิ่มยังไม่รู้ว่ามันเรียกว่า Angel Number แต่อิ่มก็เรียก Angel ขึ้นมาแล้วนะแล้วอิ่มก็ ไม่รู้ด้วยซ้ำว่าอีกฝั่งหนึ่งเป็น twin เราแต่เราก็ดันไปเรียกเขาว่าเป็น Angel Heart มาตั้งแต่ตอนนั้นแล้วนะเพราะว่ามันเป็นเรื่องของพลังงานล้วนๆค่ะคุณ อิ่มบอกว่าต่อให้เราไม่ได้เห็นกันทางกายวิภาคหรืออะไรก็ตามอะ แต่มันรับรู้ได้ถึงพลังงานนะตอนนั้นแล้วอะแล้วข้อมูลจาก Higher Self อะบอกเรามาแล้วและอิ่มเพิ่งจะมารู้ว่ามันคือ Angel Number ก็เมื่อตอนที่ปลายปีที่แล้วแหละที่อิ่มว่าเอ๊ะทำไมอิ่มเห็นเลขซ้ำบ่อยๆมันเขาเรียกว่าเลขอะไรแล้วมันก็มีข้อมูลในอินเทอร์เน็ตว่า Angel Number นะคะโอเคค่ะเดี๋ยวเราไปต่อกันคลิปที่6จ้ะ